สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
สวัสดีป้าลุง บ่แม่สิกินตัวนี้
ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่จ๋าเด้อเนาะป้าจ๋าน้องกรเพิ่นซื้อเค้กให้น้องกรสองก้อนเพิ่นอยากได้หลายกว่านี้แต่ว่าเค้กในห้างสาวแสงจันทร์มันหมด
อืม
แล้วก็น้ำอ้อย5ขวดแล้วก็แซนด์วิช
หก
6ก้อนเนาะ
เค้กสอง
เค้กสองขอบคุณหลายๆเด้อป้าเบิ่งนี่
ขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อเนาะครั้งแรกเลยที่ได้ไปหับของโดยตัวเองเนาะ
แม่น
มันเกลี้ยง
ป๊าดของมักได้คุณป้านี่
มากินเค้ก
พูดมึงเนี่ย แต่ยังน้อยบ่ได้กินได
แดงหน่อยบ่ได้กินนั่นก็เริ่มกินนี่มันบางมันใหญ่
เออ ห้องก็เริ่มกินวาง
ขอบคุณคุณป้ามากนะครับ ปู
โดยเฉพาะมื้อนี้แต่เก่ามันบ่ได้กินปานนี้เนาะ
ตัดกระตัวตัว
ป๊าดเบิ่งในปากมันปากเมา
มาดูนะ สิเอาเค้กใส่เลย สิเอาทูบใส่เลย สิเอานะใส่เลย อุ้ยน้ำอ้อยก็ชื่นใจดีคุณพี่
ขอบคุณหลายๆเด้ อ เย็นเจี๊ยบเราบ่ได้กินเฮิงเลย
เย็นๆเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อแล้วก็สุผู้สุคนเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชม
โอ้
โดย
สีเขียว
สีเขียวเนาะ
ปลาจูนายไปกินปลาลำจูนี่
ป้าดำบ่ได้ซื้อคุณป้าซื้อให้หำ
ป้าจ๋าลูก คุณป้าซื้อให้ทำ
ป้าจ๋าซื้อให้หำ
โดย
โดยเว้าดังๆป้าจ๋า
ป้าจ๋าครับ
ถูกใบแม่ค่ะ
ป้าจ๋าซื้ออยู่ห้านสาวแสง
แขน
โอ้ย
โดย คุณป้าคนสวย
ถูกใจน้องกรคัก ป้าลุงนี่
ปากมุมนะ
ป้าเป็นอยากเป็นสีหมักหว่าเลย
ช็อกโกแลตเก็บเพิ่นว่าเพิ่นจะมีอันไหนเอื้อยว่าซั่น
เออ
มาใส่บัดนี้ลูก อิ่ม อิ่มคักแน่ แม่นบ่แม่นสิไปลักกินบ่
อย่าไปหาลอยกินมากินนี่นะเอ้ย
มานั่งกินให้ป้าลุงเบิ่งนี่นะ
มันเปื้อนได้ทั้งนั้นน่ะ มามามา เร็วๆยัง
อยากกินน้ำอ้อยบัดนี้คุณป้าเอ้ย <laughs> หวานหวานอ้อยกันอิ่มเค้ก
อิ่มเค้ก อิ่มเค้กเลยจะกินน้ำอ้อย
คุณพี่บ้างนะคุณพี่ <laughs> ฝากน้องกรนะนะ
มุมปันยัง อันนั้นอีหยังเนาะครีมสีดำ
<laughs> เค้กมันนั่นดำ ครีมดำบ่
เนาะ
ครีมสีดำมันยัง
พวกเขาจะบีบใช่นั่น มันเป็นขวดแล้วก็จะบีบใช่
อยากกินหลายเด้อลูกน้ำอ้อยบ่ปานใดได้ ให้แต่ผู้ใหญ่กิน
แช่บนปากจน
เยี่ยม นี่นี่นี่น้อย
หวานเจี๊ยบ
หวานขมไม่เคยว่าหวานขม
ถ่ายอันนี้จดแต่เจีย
นม
เอากิน กินไหมครับ ใส่เค้กนะผัดเอาไปมีอันน่ะ ມັນເຢັນແຮງ ເພິ່ນບໍ່ກິນຊ້ຳບາດນີ້ กินตอนนั้นว่าหวานเจี๊ยบว่าซั่น
มาตอนนี้แบบ
บัดนี้เพิ่นเล่นนะบัดนี้ กินแม่พ่อ
มาอันนี้บ่
เดียวกัน
เค้กก็กินหลายเติบเด้คุณพี่ มาแรกๆก็จกแล้วแซ่บบ่ซั่นหมอว่าอร่อย <laughs> เออแซ่บเนาะ
อืม
เพิ่นบอกว่า
อร่อยมาก
อืม โอ้ท่านั่งก็
คนขี้ดื้อเว้าเป็น
อืม
อยากมากินคันอยาก
ฉันหามากินไหม
เทียนหำ
โดย
เอาไม่ฉันหาไปจุดจำ
หึ
ไปจุดเคียงห้ำอีก
หนูยังสิ Happy Birthday อยู่บ่ มื้อหน่อย
คำมันได้จูดไหมบ่
วันเกิดเพิ่นที่25เนาะ เย็น คุณพี่คือสิบ่รู้ดอกแต่เพิ่นซื้อให้กินซื่อๆเนาะว่า แชตมาหาว่า เพิ่นว่าให้ไปรับของ ห้างสาวแสงว่าซั้นป๊าดดีใจเลยได้ทางนี้
บิดไปบางไวๆ
เหยียบร้อยเลยแหละโตโน่กับเคยหล้าก็ได้
เรียบร้อยบดเดียวฮอดเลย
ครั้งแรกเด้ได้รับของเนาะตื่นเต้นดีใจขนาด
ดีใจ
โดยดีใจลูกชาย
ทำดีใจบ่ น่ะโอ
พู้น คุณป้าเพิ่นหลานชายก็ดีใจเงือกหัวขอบคุณคุณป้ามากๆนะครับ
้ ดีใจ ดีใจแห้งบ่
โดย เอาเว้าตามหลังข่อยนี่
สบายดี สบายดีคุณป้าคุณลุงก่อนซะ
บัดเฮาปิดกล้องนะสบายดีได้พี่น้องเอ้ย
อย่าเฮ็ดนะ
พู้ กินในจอกมันไม่
กินฮอดป้ายมันบ่เดี๋ยวนี้
กินในจอกมันไม่อร่อยนะคะ น้องกรบอกว่าเอามือหยุบกินเลยคัก
อะไรดูเจ๋ง
อ่ะเอาเว้าตามหลังข่อยเด้อข่อยสิพาเว้า ขอบคุณคุณป้ามากๆนะครับ
เว้าแล้วไหม
เอา
ขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อเว้าเร็วๆ
เน้นเลย
เอาเว้าตามหลังข่อยนี่
กิน
บ่เว้าได้พี่น้องเอ้ยแต่พอเฮาปิดกล้องไปน่ะสอนเว้าหยังก็เว้ายอมตัวนี้แหละ
เว้าเร็วๆ
แต่ตอนเฮา ให้เว้าในกล้องนี่บ่เว้า
บ่เว้าคันบ่แม่น
ซาวนาก็สบายดีเนาะเฮาบ่ได้บอกน่ะ ปิดกล้องไปนี่เว้าเลยสบายดีป้าดุนว่าซั่น แต่อันพอจะเปิดกล้องให้เว้านี่บ่เว้า จักสิเฮ็ดจั่งใดดีกับน้องกร รู้เบิดเออถุงเก็บแม่นเด้อนี่พ่อ แม่นน่ะพ่อนี่
นี่เห็น
เทียนอิหยังก็รู้เบิด
ฮู้หมด
ค่ำละ
นี่ฉันแดกเทียนแมวเดียวเทียน
มักเทียนละบาดนี้ เพิ่นได้เทียนสามอันนะ อยากไต่อีใดให้พ่อไต่ให้แม่ไต่ให้ มาหามร้องเพลงเป็นบ่ Happy birthday เป่าบัดนี้ หึ เป่าดู นบขึ้นนบตบมือดูเฮ็ดจั่งใด แดดอันนี้เนาะ โอ้ไปล้างมือเลยม่วนเพิ่นล้างมือ <laughs> ມາເດີ້ລູກ ມາເດີ້. ໂອ້ ເຊັດປາກໜ່ອຍຕິ ປາກຄືມຸມແທ້. ໂອ້ຍ <laughs> ຄືຫຼໍ່ແທ້ໃສ່ເສື້ອໂຕນີ້ ຮະ ຄືຜູ້ໃຫຍ່. ເອົ້າ ເຈົ້າ ປາກເພິ່ນກໍຍັງມຸມຄືເກົ່າໄດ້ພໍ່ເອີຍ ເພິ່ນກິນເຄ້ກ.
ສະຫວັດດີຄັບ.
สวัสดีครับ
ເອົາມານີ້.
ຂອບຄຸນຈ້າ. ເອົາ ບອກດູ.
ເກັບບອກ.
ຄັບ.
ໄປນ້ຳ
ຫື?
ໄປລົງນ້ຳກ່ອນ.
ໃຫ້ແຕ່ທຽນໃຫ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໃຫ້ເທນໄປລົງນ້ຳ.
ຊິໄປຫຼິ້ນຢູ່ໄດ້ບັດນີ້. ເອົາທຽນໄປໃສ່ນ້ຳ. ຫາກິນເຄ້ກກໍຫຼາຍເຕີບເນາະ ແຕ່ແຊນວິດເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ. ອີ່ມເຄ້ກ ມາຊິກິນຢູ່ແຊນວິດນະລູກ. ຮະ? ແຕ່ພວກລົດສົ້ມນີ້ມັກຄືຫຍັງນີ້ເດ້.
ນີ້ ໃຫ້ເຄນໄປ.
ກໍເຈົ້າເຮັດຮຽນ.
ໄປແລ້ວເຄນ. ເຄນໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ອີເກິ່ງ.
ເຄນໄປເລີຍ. ຈຸ່ມໜ້ອຍໄປເລີຍ.
ຫຶ?
ເຄນເອົາເຄນ.
ຄ່ຳແລ້ວກໍຍັງແດດອັນນີ້ເນາະ.
ອຸ້ຍ ໄປແລ້ວ.
ຮະ ລຸງມາແລ້ວ. ຂີ້ຝຸ່ນ. ຢ່າຫຼິ້ນນ້ຳລູກ ຢ່າຫຼິ້ນ. ຄ່ຳຈັ່ງເປີດນ້ຳມາໃສ່. ປະມານ ລົ້ມລູກ ລົ້ມ. ຂຶ້ນເຮືອນ.
บ๊ายบายป้า
แม่ไก่มันมาซ้อมมันอยากกินนำคำนึง
พ่อเช็ดกินจนหันรถเช็ด
เพราะ อยากกินเค้กหำเด้อ
กินทำดูจู่ทำเด้อ
<laughs> อยากกินเค้กหำเด้อจะซื้อให้หำเด้อ บอกคุณป้า บอกคุณป้าได้ไหม
บายบายเคน
ขอบคุณป้าไหม
ไม่ลูกปะ ไม่ลูกปะ ไม่ลูก
ยันพอกินเค้กอยู่เลยพี่น้อง
บายบายลูกบายบายลูกบายบาย
อยากกินเค้กหำเด้อว่าซั่น
ว้าวว้าว
ไปแล้วเนาะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าฝากเบิ่งฝากชมให้เด้อป้าลุง สบายดี